สวัสดีครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับ เวลาก็ประมาณ 6 โมงครึ่งครับ อากาศดีครับ ลมเย็นสบายครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา นาข้าวกำลังเขียวครับ อากาศดีครับเช้านี้ ครับ สวัสดีครับ